สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาภาศรีมา ชื่อเล่นน้องนาเดีย อายุ 10 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนดาราสมุทรสระแก้ว มาจากจังหวัดสระแก้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
มาไกลจากสระแก้วเลยนะคะ
มาไกลไม่พอประถมศึกษาน้องป .5 เองใช่ไหมครับ
เขินน้องไหมคะคุณปรินคะ
ถูกต้องครับ สวัสดีครับ ผมปริ้นนะครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาอ้าวไม่ได้เนาะ
ไม่ทันแล้วนะคะ
ครับ
น้องเก่งมากๆร้องเพลงตั้งแต่กี่ขวบคะลูก
ถูกต้องครับ
ถ้าร้องเพลงนะคะ หนูก็ร้องมาตั้งแต่ 7-8 ขวบค่ะ แต่ว่าร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ย หนูร้องเมื่อ 3-4 เดือนค่ะ
เรียกได้ว่า
นี่ค่ะ
น้องเพิ่งฝึกเมื่อสามสี่เดือนที่แล้ว
โอ้โห ถูกต้องแล้ว
แต่น้องได้แบบ
อ่า
ร้องได้ขนาดนี้คือเก่งมากๆสุดยอดมากขอเสียงปรบมืออีกทีได้ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ
เรียกได้ว่าเอ่อในใจนะครับมีความรู้สึกชอบนะครับในเพลงลูกทุ่งอย่างไรบ้างถึงสนใจนะครับในบทเพลงกับเพลงลูกทุ่งครับ รู้สึกชอบยังไงบ้าง
เพราะว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นเพลงที่ไพเราะมากเลยค่ะ แล้วก็เข้าถึงอารมณ์มากเลยค่ะ หนูชอบมากเลย
โอ้โห
อ่าเรียกได้ว่าเพลงลูกทุ่งของเรามีเสน่ห์อ่าใช่ไหมคะมีเสน่ห์เรียกได้ว่าเป็นการสื่อสารบอกอารมณ์ได้เป็นอย่างดีเลยอ่ะแล้ววันนี้ค่ะ
ครับผม
จะมาร้องเพลงอะไรคะน้องนาเดียคะ
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงคาถาของใจขอใจของพี่หลิวอาจาริยาค่ะ
โอ้โห
โอ
เพล้งสนุกด้วย
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวแม่แม่คนไหนนะคะ อยากจะลุกขึ้นมาเต้นไปพร้อมๆกับน้องนาเดีย
ครับ
เดี๋ยวเตรียมลุกขึ้นมาขยับนะคะ เต้นตามน้องนาเดียได้เลย
ใช่แล้วนะครับเป็นกำลังใจส่งให้น้องด้วยใครเต้นได้ ก็เต้นลุกขึ้นมาเต้นขยับได้เลยครับเอาละครับและช่วงนี้เราขออนุญาตนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมสำหรับนะครับผลเพลงคาถาของใจนะครับของคุณหลิวอาจาริยานะครับ จากน้องนาเดียขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ